ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุและบุคคลทั่วไปนะครับท่านผู้สูงอายุและบุคคลทั่วไปเนี่ยทราบไหมครับว่าในช่วงนี้เนี่ยในช่วงที่ประเทศไทยของเราก้าวเข้าสู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วก็ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยอากาศก็หนาวจัดนะครับทีนี้นะครับในเรื่องของอากาศหนาวเนี่ยรัฐบาลสามารถจะจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวหรือเครื่องกันหนาวแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุหรือประชาชนทั่วไปได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับเราจะได้ขอรับความช่วยเหลือตรงนี้จากภาครัฐได้นั่นเองนะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังเขาได้ออกหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือ ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2563 นะครับซึ่งภัยหนาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาธารณภัยเป็นภัยพิบัตินะครับมีอากาศหนาวและก็ประชาชนเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่มีความยากจนหรือประชาชนทั่วไปนะครับขาดแคลน เครื่องกันหนาวที่จะไปดูแลร่างกายนะครับทีนี้ในหลักเกณฑ์ตัวนี้นะครับก็ได้กำหนดให้ภาครัฐเนี่ยสามารถที่จะจัดซื้อเครื่องกันหนาวให้กับประชาชนได้นะครับโดยในข้อ 5.1.14 เนี่ยนะครับกรณีอากาศหนาวจัดผิดปกติและมีอุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียส และมีช่วงเวลาอากาศหนาวยาวนานติดต่อกันเกิน 3 วันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาให้สามารถ จ่ายค่าจัดซื้อเครื่องกันหนาวสงเคราะห์ประชาชนได้เท่าที่จ่ายจริงคนละไม่เกิน300 บาททั้งนี้นะครับจังหวัดหนึ่งเนี่ยไม่เกินปีงบประมาณละ 1,200,000 บาทนะครับครับในแต่ละจังหวัดนะครับเขาก็จะมีเงินทดลองราชการนะครับตรงนี้ก็เป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดนะครับที่จะใช้เงินทดลองราชการดังกล่าวนะครับโดยขั้นตอนกระบวนการเนี่ยก็เป็นขั้นตอนกระบวนการในส่วนของภาครัฐนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะประกาศ ในพื้นที่ประสบภัยหนาวเนี่ยเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วก็สามารถที่จะใช้เงินตามหลักเกณฑ์ของการจัดซื้อเครื่องกันหนาวหรือผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้สูงอายุได้นั่นเองนะครับครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้สูงอายุและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านพอสมควรนะครับเราจะได้ทราบสิทธิต่างๆของเราและขอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐได้นั่นเองนะครับในเรื่องของสิทธิต่างๆของผู้สูงอายุและพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับก็มีอีกหลายประเด็นนะครับที่วันนี้เรายังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเรามาพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ